สวัสดีครับ อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปดู 4 คลิปวิดีโอ อย่าเรียกว่า 4 คลิปดีกว่า เรียกว่ารวมคลิปวิดีโอที่เจอ Impostor Among Us ในชีวิตจริงกันดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วย ไม่รีรอรอช้าอะไรนะครับ เราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ คลิปแรกนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศฮ่องกงนะครับ ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ถ่ายภาพ เขาโดน Impostor เนี่ยวิ่งไล่อยู่ เขาจึงได้ถ่ายคลิปวิดีโอนี้โพสต์ลง YouTube นะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นตัว Impostor ในชีวิตจริงเลยว่ามันเหมือนคนที่ไม่มีแขนนั่นเอง เอาเป็นว่าไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอต่อมานี้นะครับเกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์หนึ่งคนนะครับ ที่ในช่องเนี่ยเขาจะทำคลิปแนวสำรวจใช้โดรนบินหรือว่าอะไรทำนองนี้ แต่ในคลิปนี้เขาก็ได้พบกับ Among Us หรือ Imposter ฆาตกรในเกม Among Us นั่นเอง เขาเนี่ยได้บินโดรนไปแล้วก็เห็นดูเหมือนว่าจะมีบ้านหรือจรวดหลังหนึ่งเนี่ยวางอยู่ที่โล่งแล้วอยู่ดีๆ ก็มี Among Us เดินออกมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอต่อมานี้นะครับก็เกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์อีกแล้ว คนนี้เนี่ยก็ทำคลิปเกี่ยวกับบินโดรนเหมือนเดิมนะครับ เป็นบินโดรนไปสำรวจตามที่บ้านร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้างโรงแรมร้าง โรงเรียนร้างอะไรทำนองนี้ และวันนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปสำรวจ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ยินอะไรแปลกๆมาจากตึกหลังนี้ เขาเลยได้ใช้โดรนของเขาเนี่ยบินสำรวจนะครับ และก็พบกับ Among Us หรือ Imposter ฆาตกรร้ายของเกม Among Us ที่แอบอาศัยอยู่ในตึกแห่งนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่าเจสเตอร์ซึ่งเขาก็ได้ใช้โดรนเนี่ยบินสำรวจบริเวณพื้นที่ต่างๆ เช่นกัน และเขาเนี่ยก็ได้ไปสำรวจบริเวณเหมือนโรงนาร้างแห่งหนึ่งทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับรอยคราบเลือดคราบน้ำอะไรสีแดงๆประหลาดๆ แล้วก็มีอุปกรณ์เทคนิคเทคโนโลยีที่มันเหมือนกับในเกม Among Us ทำให้เขาเนี่ยคิดว่ามันน่าจะต้องมี Impostor เนี่ยอยู่ในที่แห่งนี้อย่างแน่นอน เขาจึงใช้โดรนบินสำรวจไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Impostor ซ่อนอยู่ จะเป็นยังไงนั้นลองไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ถ้าใครชอบแล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และผมจะทำสิ่งที่คุณอยากให้ผมทำในคลิปต่อๆไปให้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า และวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ